จากสถานการณ์ยางพาราตกต่ำ เกษตรกรบางรายมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกยางพาราเป็นพืชชนิดอื่นที่มีช่องทางการตลาดที่ดีกว่า นั่นคือทุเรียน ด้วยราคาค่อนข้างสูง มีตลาดทั้งในและต่างประเทศรองรับ และเป็นที่นิยมของผู้บริโภค แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ เกษตรกรไม่มีความรู้และประสบการณ์ในการปลูกทุเรียนมาก่อน จึงทำให้การปลูกทุเรียนในช่วงเริ่มแรก ต้องประสบกับปัญหาและอุปสรรคมากมาย สำนักงานเกษตรอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา โดยการบริหารงานของนางสุดายาอีดเกษตรอำเภอสะเดา จึงได้จัดทำข้อมูลและรวบรวมกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนในอำเภอสะเดา โดยจัดตั้งกลุ่มภายใต้ชื่อ กลุ่มคนรักการปลูกทุเรียน โดยการนำของดอกเตอร์ถาวร เรืองวรุณรัตนา ประธานบริษัทถาวรอุตสาหกรรมยางพารา หนึ่งเก้าแปดสอง จำกัด ผลจากการศึกษาค้นคว้าทำให้ทราบถึงปัญหา และสำนักงานเกษตรอำเภอสะเดา จึงร่วมกับคณะกรรมการกลุ่ม ปรึกษาหารือเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งได้จัดตั้งรายกลุ่มขึ้น โดยเชิญสมาชิกทั้งหมดเข้าร่วม และเชิญเกษตรกรที่มีความรู้และประสบการณ์ รวมถึงนักวิชาการพ่อค้าคนกลาง และเจ้าของโรงงานแปรรูปทุเรียน เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆ จากนี้ยังมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลา ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสงขลา ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานกลุ่ม จัดอบรมถ่ายทอดความรู้ พบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ของสมาชิกกลุ่ม เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียน โดยการประสานกับพ่อค้า และเจ้าของโรงงานแปรรูป พบปะสมาชิกกลุ่ม ชี้แจงปริมาณความต้องการ คุณภาพมาตรฐาน และราคาที่รับซื้อ ทำให้เกษตรกรสามารถวางแผนการผลิตได้ตามความต้องการของตลาดมากขึ้น ในอนาคตมีการวางแผนการดำเนินงานไม่ว่าจะเป็นขยายปรับเปลี่ยนพื้นที่การปลูกทุเรียนจากเดิม สองพัน ไร่ เป็น ห้าพัน ไร่ พัฒนาเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนให้มีผลผลิตคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย โดยการถ่ายทอดความรู้ผ่านเทคโนโลยีเช่น ไลน์กลุ่ม Zoom หรือว่า YouTube เพิ่มช่องทางการตลาด เช่น การขายผ่านทางออนไลน์ ในรูปแบบบาร์โค้ด การประกันคุณภาพ ส่งตรงให้ผู้บริโภค โดยยึดหลักปฏิบัติ ห้า ดี ในการจัดการสวนทุเรียนของตนเอง คือ หนึ่ง ดินดี เป็นดินที่เหมาะสมกับการปลูกทุเรียน มีการปรับปรุงดิน เตรียมความพร้อมก่อนการปลูกทุเรียน สอง น้ำดี มีแหล่งน้ำพอเพียง น้ำจะต้องไม่มีสารพิษและสารเคมีเจือปน สาม การบริหารจัดการดี มีการจัดการดูแลรักษา ป้องกัน กำจัดศัตรูพืชและแมลง ตามการปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง สี่ ผลผลิตดี ผลผลิตจะต้องมีคุณภาพ มีมาตรฐาน และได้รับการรับรอง จี เอ พี ทุกแปลง ห้า การตลาดดี มีการจัดการด้านการตลาดได้ดี มีศูนย์รวบรวมผลผลิต มีเครือข่ายการตลาด ทั้งค้าส่งและค้าปลีก และตลาดออนไลน์ นอกจากนี้แล้ว ยังมีการลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มรายได้ในการปลูกทุเรียน เช่น การทาบกิ่งทุเรียน หรือเสียบยอดเอง ซึ่งสามารถลดต้นทุนได้ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อไร่ การผสมปุ๋ยใช้เอง ซึ่งสามารถทำให้ลดต้นทุนการผลิตได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก บาทต่อไร่ หรือการใช้สารโซลาร์เซลล์ พลังงานจากแสงอาทิตย์ ในการใช้เครื่องสูบน้ำจำนวน สาม แปลง สามารถลดต้นทุนได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทต่อปี ซึ่งมีเกษตรกรหนึ่งราย เพิ่มรายได้ในสวนทุเรียน เช่น การปลูกข้าวโพดแซมทุเรียน มีเกษตรกรในกลุ่มเข้าร่วม สามสิบ ราย มีรายได้เพิ่มขึ้น เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทต่อไร่ต่อปี การปลูกกาแฟร่วมสวนทุเรียน มีเกษตรกรในกลุ่มเข้าร่วม สาม ราย มีรายได้เพิ่มขึ้น ห้าพันสองร้อย บาทต่อไร่ต่อปี และปลูกแก้วมังกรในสวนทุเรียน มีเกษตรกรในกลุ่มเข้าร่วม สอง ราย มีรายได้เพิ่มขึ้น ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทต่อไร่ต่อปี
ครับกลุ่มปลูกทุเรียนอำเภอสะเดาเกิดจาก รวมตัวกันเกษตรกร ปลูกทุเรียน ได้มี ทั้งหมดมีทั้งหมดเมื่อก่อนเรามีอยู่ยี่สิบ สามสิบห้ารายเริ่มแรก นะแล้วเกษตรอำเภอมาตั้งตั้งรายกลุ่มขึ้นมา แล้วเสร็จแล้วนี้ตอนนี้สมาชิกเราก็มีเพิ่มขึ้นแล้วเราก็รวมตัวกัน ก็อยากปลูกทุเรียนใช่ไหมเสร็จแล้วก็ความรู้มันไม่ค่อยมีมากนักนะวิชาการก็ไม่มีแล้วเราก็ไปดู ของที่อื่นที่ก็ประสบความสำเร็จแล้วอย่างเช่น จันทบุรี ระยองชุมพรแล้วไปดูมาแล้วกลับมาก็ทำให้ชาวสวนน่ะทุกคนก็มีกำลังใจทำเพิ่มขึ้น นะกำลังใจทำเพิ่มขึ้นขณะนี้เรามีสมาชิกรวมทั้งสิ้นนี้ สอง ร้อย สิบคนแล้ว แต่ว่าไม่ใช่สมาชิกทุกคนที่ปลูกทุเรียน บางคนเป็นนักวิชาการเป็นอะไรก็เข้ามาในกลุ่ม เดี๋ยวเขาก็มาแนะนำให้นะแต่คนปลูกทุเรียนก็น่าจะสัก รวมกันแล้วสักร้อยรายได้นะไม่ถึงสองร้อยใช่ไหมมีสวนใหญ่สวนเล็กนะ แล้วอำเภอสะเดานี้อนาคตนี้ จะมีคนที่ปลูกทุเรียนเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นรายใหญ่เขาจะมาหาที่ นะอย่างเช่น ไอ บี เอ็ม ด่านนอกเขาก็ทำสถานที่ท่องเที่ยว อย่างเช่นด่านนอกอะไรพวกนี้ เสร็จแล้วก็อยากจะพา ไอ้ ลูกค้าเขามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเขาก็อยากจะให้ปลูกทุเรียนด้วย ก็ได้โชว์ของเขาใช่ไหมตอนนี้ก็กำลังหาที่อยู่ ถ้าหาอะไรเมื่อไหร่นี้เดี๋ยวเขามาบอกอีกทีหนึ่งยังหาที่ไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็ ของคุณชนาลงค์ที่ใกล้ๆอยู่สวนผมตรงนี้ก็มีอยู่สองสามร้อยไร่เขาก็บอกสนใจว่าจะ ปลูกทุเรียนเหมือนกัน เพราะเนื่องจากว่าปัจจุบันราคายาง มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ใช่ไหมสู้ทุเรียนไม่ได้ ทุเรียนที่หลายปีที่ผ่านมา สี่ห้าปีนี้ ราคาดีมาก แล้วก็ ตลาดก็ไม่พอขาย นะ แล้วคิดว่าสะเดานี้สามารถจะทำเป็นเมือง ทุเรียน เป็นเมืองเล็กๆของตำบลในจันทบุรีซึ่งจันทบุรีก็ปลูกมาตั้งหลายสิบปีแล้วใช่ไหมแล้วก็ขอสักตำบลหนึ่งมาไว้ที่สะเดา ก็น่าจะโอเคอยู่
นอกจากนี้แล้วนางสุดายาอีดเกษตรอำเภอสะเดา ยังผลักดันโครงการฟาร์มตัวอย่าง ซึ่งอำเภอสะเดา มีพื้นที่ติดต่อกับอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นที่ตั้งของโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ ซึ่งเดิม นางสุดายาอีดได้ดำรงตำแหน่งเกษตรอำเภอคลองหอยโข่งจึงได้เล็งเห็นถึงกิจกรรมต่างๆที่มีอยู่ในอำเภอ ในฟาร์มตัวอย่างอำเภอคลองหอยโข่งนำมาขยายผลในอำเภอสะเดา จึงมีการรวมกลุ่มเกษตรกรที่มีความสนใจ ทำกิจกรรมปลูกผักยกแคร่ โดยเริ่มจากการนำโรงเรือนผักไฮโดรโปนิกที่ไม่ใช้แล้วมาปรับเปลี่ยนเป็นแปลงผักยกแคร่ พร้อมประสานของงบประมาณสนับสนุนจากงบพัฒนาจังหวัด นอกจากนี้แล้วเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรยังลงพื้นที่สำรวจความต้องการของเกษตรกร ความเป็นไปได้ในการดำเนินกิจกรรม รวมถึงประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ทำให้เกิดผลสำเร็จและประโยชน์ที่เกิดขึ้นดังนี้ เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบ ราย มีรายได้เพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน แก้ไขปัญหาพื้นที่ทำการเกษตรที่ไม่เหมาะสม โดยการทำผักยกแคร่ ผู้บริโภคได้บริโภคพืชผักปลอดภัย จากสารเคมี ทำให้เกิดจุดเรียนรู้ให้เกษตรกรในพื้นที่อำเภอสะเดา จับทำแปลงผักยกแคร่ใช้เองจำนวน ยี่สิบ แปลง และเกิดอาชีพใหม่ จัดทำแปลงผักยกแคร่จำนวน สอง ราย
หัวหน้าไก่ ได้นำ ได้นำความรู้การปลูกผักยกแคร่ของความตัวอย่างมาถ่ายทอดให้เกษตรกร ของอำเภอสะเดา ทำให้เกษตรกรมีรายได้จากการปลูกผักยกแคร่ เพิ่มขึ้น และ ปลอดภัย ซึ่งมีสมาชิก อยู่สามสิบรายก็มีผักยกแคร่อยู่สามสิบแปลงด้วย ขอบคุณเกษตรอำเภอสะเดา พี่ไก่ที่ได้นำงบประมาณมาให้เกษตรกรทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ครับ
นอกจากนี้แล้ว นางสุดายาอีดเกษตรอำเภอสะเดา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ยังได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ในบ้านตะโละหมู่ที่ แปด ตำบลปะดังเบซา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้านการเกษตร มีพื้นนา มีสวนผลไม้ สวนยางพารา มีการปลูกพืชผัก และมีแหล่งน้ำจากธรรมชาติ เป็นต้นทุนในการทำการท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้ดีมาก โดยได้ร่วมกันวิเคราะห์พื้นที่ในการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สำรวจเกษตรกร กิจกรรมการเกษตร ที่มีความพร้อมในการเป็นจุดเรียนรู้ เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่มีความรักและชอบในอาชีพเกษตร ได้ทำกิจกรรม ได้เข้ามาศึกษาท่องเที่ยวและเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน รวมถึงบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดหาเงินทุนงบประมาณในการสนับสนุนจุดท่องเที่ยว ประชุมแกนนำผู้นำชุมชน จัดให้มีวิทยากรประจำจุด ฝึกทักษะในการเป็นวิทยากรมืออาชีพ และมีความพร้อมในการประสานสื่อมวลชนในการทำข่าวประชาสัมพันธ์ โดยวางแผนปฏิทินท่องเที่ยวเชิงเกษตร ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม โดยมีเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตร ตั้งแต่วัดเขารูปช้าง สวนลุงใหญ่ ทุ่งนาบ้านตะโละ ผักยกแคร่ ยอดเขาสองแผ่นดิน ถ้ำนางพญาเลือดขาว และสวนน้ำลุงโลด โดยแบ่งโปรแกรมการท่องเที่ยวเป็นสองโปรแกรมประกอบด้วย โปรแกรมที่หนึ่ง เที่ยวจบในวันเดียว ประกอบด้วยสวนลุงใหญ่ ทุ่งนาตะโละ และผักยกแคร่ โปรแกรมที่สอง สองวันหนึ่งคืน ตั้งแต่วัดเขารูปช้าง สวนลุงใหญ่ ถ้ำนางพญาเลือดขาว สวนน้ำลุงโลด และพักหนึ่งคืน เที่ยวต่อยอดเขาสองแผ่นดิน ทุ่งนาบ้านตะโละ และผักยกแคร่ ในแต่ละกิจกรรม นักท่องเที่ยวจะได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ และผลไม้ตามฤดูกาล รวมถึงได้รับสาระความรู้จากวิทยากรประจำแต่ละจุด สรุปแล้ว การท่องเที่ยวเชิงเกษตรและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทำให้เกษตรกรประจำจุดท่องเที่ยวเชิงเกษตร เกษตรกรเครือข่าย เกษตรกรรายย่อย มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการที่นักท่องเที่ยวจำนวน ยี่สิบสอง คณะ นักท่องเที่ยว ห้าร้อยยี่สิบ ราย ท่องเที่ยวตั้งแต่ช่วงมกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมแล้วมีรายได้มากกว่า หนึ่ง ล้านบาทต่อปี
ส่งเสริมการท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์และสิ่งแวดล้อมครับ ของตำบลปะดัง เป็นหมู่บ้านที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปพร้อมเพรียงตั้ง เขา หน้าป่าสวนครับ เชิญพี่น้องทั้งประเทศไทยมาเที่ยวในตำบลปะดังครับ ให้มาเที่ยวที่นี่มีจุดมากมายนะครับ เกิดจุดเรียนรู้ศึกษาดูงานครับ มีการ ศึกษาในการทำสวนเกษตรผสมผสาน มีทำนาแห่งเดียวในประเทศไทยในตำบลในอำเภอสะเดาครับ
โอเค
ครับ ขอบคุณนะครับเกษตรอำเภอสะเดาสุดายาอีดนะครับที่มาสนับสนุนเกษตร เชิงท่องเที่ยวของสวนลุงใหญ่และเครือข่ายนะครับ นาเขา ป่านะครับ ขอบคุณครับ
ในทุกๆวันตลอดระยะเวลาการปฏิบัติราชการ คงจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่า นางสุดายาอีดเกษตรอำเภอสะเดา เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในการส่งเสริมกิจกรรมที่ทำให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนายกระดับเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนอำเภอสะเดา โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ ผักยกแคร่ และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รวมถึงท่านเป็นมิตรแท้ของเกษตรกร และตลอดระยะเวลาก็ยังคงมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร โดยไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามา โดยยึดหลักการทำงาน มุ่งมั่นรอบคอบ คำตอบอยู่ในพื้นที่ตลอดไป